สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูตุ่มอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของลมบกลมทะเลและมรสุมนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดลมนะคะ ว่าลมเกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณสองบริเวณนะคะ โดยอากาศเหนือบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะเคลื่อนที่สูงขึ้น และอากาศเหนือบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่นะคะ การเคลื่อนที่ของอากาศทำให้เกิดลมมีหลายประเภท ตามลักษณะการเกิดพื้นที่ที่เกิด แล้วก็ช่วงเวลาที่เกิดนะคะ เช่น ลมประจำถิ่น ลมประจำฤดูนะคะ ลมบกลมทะเลเนี่ยเป็นลมประจำถิ่นที่เกิดเฉพาะบริเวณชายฝั่งนะคะ จะเกิด ขึ้นในช่วงเวลากลางวันแล้วก็กลางคืน ส่วนมรสุมเป็นลมประจำฤดูค่ะ จะเกิดบริเวณเขตร้อนของโลก มรสุมเกิดบริเวณกว้างค่ะระดับทวีป แล้วก็เกิดเป็นเวลานานตลอดฤดูหนึ่งๆด้วยนะคะ มรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยได้แก่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมนะคะ เพื่อเปรียบเทียบการเกิดลมบกลมทะเลและมรสุมจากแบบจำลองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง กันนะคะ ลมบกลมทะเลเป็นอย่างไรนะคะ ในหัวข้อทำเป็นคิดเป็นค่ะ เราจะทำกิจกรรมนี้เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็อธิบายการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายและเหนือน้ำนะคะ ในข้อที่หนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ห้านะคะ อ่านและบันทึกจุดประสงค์ของกิจกรรมลงไปได้เลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านและบันทึกจุดประสงค์การเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูตุ่มจะถามนะคะ เพื่อทบทวนนะ เกี่ยวกับกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ก่อนนะคะ คำถามแรก กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องอะไรคะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่อง การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายและเหนือน้ำนะคะ คำถามที่สอง นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีการใดคะ ตามจุดประสงค์เลยก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะคะ และข้อที่สาม เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้ และนักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้าง นักเรียนก็จะสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายและเหนือน้ำได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูขั้นตอนว่าทำอย่างไรของตอนที่หนึ่งนะคะ มีทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะคะ เด็กๆสามารถกดหยุดเพื่ออ่าน นะคะ เพื่อทำความเข้าใจได้เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องทำการทดลองเองนะคะ นักเรียนอ่านสถานการณ์นะคะ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จากนั้นก็บันทึกผลกิจกรรมในหน้าที่ห้าในตารางที่หนึ่งได้เลยค่ะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงต้องให้ความร้อนแล้วก็หยุดให้ความร้อนในเวลาที่เท่ากัน อ่า เดี๋ยวเรา จะ มาทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนอาจจะได้คำตอบจากตอนที่ทำกิจกรรมหรือหลังทำกิจกรรมเราจะมาสรุปอีกครั้งนะคะ จากกิจกรรมข้อที่สามนะคะกำหนดให้โคมไฟ ทรายน้ำแทนอะไรบ้างคะ กำหนดให้โคมไฟแทนดวงอาทิตย์ที่ให้ความร้อนนะคะทรายแทนพื้นดินและน้ำแทนแหล่งน้ำในธรรมชาติค่ะ และจุดประสงค์ของการทดลองนี้ ทำเพื่อศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ อ่า ก็เพื่อต้องการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินบริเวณชายฝั่งแล้วก็เหนือพื้นน้ำในช่วงเวลากลางวันและเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของ อากาศ เหนือพื้นดินและก็เหนือพื้นน้ำในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนแล้วนะคะ นักเรียนก็บันทึกลงในตารางที่สองหน้าที่หกได้เลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะบันทึกให้เรียบร้อยนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ห้าและหน้าที่หกนะคะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมได้เลยนะคะนักเรียนสามารถกดหยุดเพื่ออ่านได้นะคะ การทดลองนี้นะคะทำเพื่อสังเกตอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายแล้วก็เหนือน้ำเมื่อได้รับความร้อนแล้วก็หยุดให้ความร้อนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าตัวแปรต้นของ การทดลองนี้คืออะไรนั่นก็คือทรายและน้ำนะคะเนื่องจากทรายและน้ำเนี่ยนะคะเราจะ นำมานะทำการทดลองเพื่อสังเกตว่าอุณหภูมิเหนือทรายและเหนือน้ำเมื่อได้รับความร้อนและหยุดให้ความร้อนเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนั่นเองนะคะ ส่วนตัวแปรตามก็คืออุณหภูมิของอากาศเหนือทรายและเหนือน้ำนั่นเองค่ะ แล้วเราใช้อุปกรณ์อะไรคะในการวัดอุณหภูมิ นั่นก็คืออะไรคะเทอร์โมมิเตอร์นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูตัวแปรควบคุมของ การทดลองนี้เลยนะคะ ตัวแปรควบคุมตัวแรกก็คือเวลาค่ะ เวลาที่ให้ความร้อนแล้วก็หยุดให้ความร้อนนะคะสามสิบนาทีเท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะมวลของทรายและน้ำ ขนาดบีกเกอร์ การจัดวางเทอร์โมมิเตอร์ในชุดทดลอง ชนิดและกำลังไฟฟ้าของหลอดไฟฟ้า การจัดวางตำแหน่งของโคมไฟ และสถานที่ที่ทำการทดลองค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะมีความสำคัญต่อผลการทดลองนะคะ ค่ะจากการทดลองสามารถอธิบายได้ว่า เมื่อให้ความร้อน อุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นทรายจะสูงกว่าเหนือพื้นน้ำ และเมื่อหยุดให้ความร้อน อุณหภูมิเหนือพื้นทรายจะต่ำกว่าเหนือพื้นน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟนะคะอุณหภูมิของอากาศเหนือทราย แล้วก็เหนือน้ำกันนะคะ เมื่อให้ความร้อนเนี่ยอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายนะคะ จะร้อนเร็วกว่าน้ำค่ะ แต่เมื่อหยุดให้ความร้อนอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายก็จะเย็นเร็วกว่าน้ำเช่นกันค่ะ โดยกราฟช่วงสีเหลืองหรือช่วงที่ให้ความร้อนเนี่ยจะแทนช่วงกลางวันค่ะ เพราะว่าได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ส่วนกราฟในช่วงสีฟ้าหรือช่วงที่หยุดให้ความร้อนนะคะ จะแทนช่วงเวลากลางคืนค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ไม่ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะมาดูกราฟต่อเลยนะคะ จากกราฟนะคะทำไมจะต้องให้ความร้อนแล้วก็หยุดความร้อนในเวลาที่เท่ากัน ก็เพราะว่าในวันหนึ่งเนี่ยจะมีช่วงเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนเท่าๆกันนั่นเองค่ะ จากสถานการณ์ที่ได้อ่านมานะคะ มีสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือ อุณหภูมิของอากาศเหนือทราย แล้วก็อุณหภูมิของอากาศเหนือน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นทรายแล้วก็พื้นน้ำนะคะ เมื่อให้ความร้อน อุณหภูมิของอากาศเหนือทรายจะมีการเปลี่ยนแปลงจากอุณหภูมิเริ่มต้นที่ศูนย์นาทีเร็วกว่า แล้วก็ในช่วง สามสิบ นาทีนะคะ ที่ให้ความร้อนอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายเนี่ยจะมากกว่าอุณหภูมิของอากาศเหนือน้ำค่ะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นทรายและพื้นน้ำ เมื่อหยุดให้ความร้อนอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายจะลดลงมากกว่าอุณหภูมิของอากาศเหนือน้ำค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อแทนโคมไฟด้วยดวงอาทิตย์ที่ให้ความร้อน ทรายแทนพื้นดิน น้ำแทนแหล่งน้ำในธรรมชาตินะคะ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินและเหนือแหล่งน้ำในช่วงเวลากลางวัน อุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินจะสูงกว่าอุณหภูมิของอากาศเหนือแหล่งน้ำนะคะ และในช่วงเวลากลางคืน อุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินจะต่ำกว่าอุณหภูมิของอากาศเหนือแหล่งน้ำนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ จบแล้วนักเรียนอย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ หน้าที่ห้า หน้าที่หกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมกันนะคะ จากกิจกรรมนะคะ สามารถสรุปได้ดังนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินและเหนือแหล่งน้ำในเวลากลางวันและกลางคืน มีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันค่ะ โดยอุณหภูมิเหนือพื้นดินในตอนกลางวันเนี่ยจะสูงกว่าอุณหภูมิเหนือพื้นน้ำค่ะ ส่วนในเวลากลางคืน อุณหภูมิเหนือพื้นดินจะต่ำกว่าอุณหภูมิเหนือพื้นน้ำนะคะ เอาละค่ะ มาเรียนทำกิจกรรมจบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจนะคะในสิ่งที่เรียนนะคะ นักเรียนมาตอบคำถามฉันรู้อะไรบ้างของตอนที่หนึ่งในหน้าที่เก้าได้เลยค่ะ มาดูคำถามแรกเลยนะคะ เมื่อให้ความร้อนแล้วก็หยุดให้ความร้อนแก่ทรายและน้ำในเวลาที่เท่ากัน อุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณใดมีการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วกว่ากัน แล้วรู้ได้อย่างไร มาดูคำตอบกันเลยนะคะ อุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นทราย เปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่าน้ำนะคะ นั่นก็คือเมื่อให้ความร้อนอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจากอุณหภูมิเริ่มต้นที่ศูนย์นาทีเร็วกว่านะคะ แล้วก็ในช่วง สามสิบ นาทีที่ได้ให้ความร้อนอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายจะมากกว่าอุณหภูมิของอากาศเหนือน้ำค่ะ และเมื่อหยุดให้ความร้อนอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายจะลดลงมากกว่าอุณหภูมิของอากาศเหนือน้ำนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ถ้าเปรียบเทียบการให้ความร้อนแทนการได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทรายแทนพื้นดิน น้ำแทนน้ำทะเล อุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินและเหนือพื้นทะเลในหนึ่งวันจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ ในช่วงเวลากลางวัน อุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินจะสูงกว่าอุณหภูมิของอากาศเหนือน้ำทะเล และในช่วงเวลากลางคืน อุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินจะต่ำกว่าอุณหภูมิของอากาศเหนือน้ำทะเลค่ะ และข้อที่สาม จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้าง เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศเหนือทรายและเหนือน้ำ ก็จะค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นดินและเหนือแหล่งน้ำในกลางวันและกลางคืน มีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูตุ่มก็ขอจบนะคะไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในการทำกิจกรรมตอนที่สองในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ